ข้ามสามอีกมาลอดสองอีก นี่คือสานปลอก5 ไพรกาวตัวนี้มันสิเฮ็ดขึ้นจนว่าของคองแล้วเนาะบัดนี้เนาะ การม้วนกวดครัวเนาะ ทับกัน ทับกันไปเนาะ ในคลิปนี้ก็เฮ็ดให้เบิ่งเบิดซุอย่าง เอาการเสียบตอกนี่ห่างกันสองบ่ตุ
เออ นอน
ใส่เส้นแรก เส้นแรก
นี่
เส้นแรก
เส้นแรกครับ ข้ามมาสอง
เออ
แล้วก็
ห้าเส้น
ข้ามสามยกสอง
ข้ามสามแล้วลอดสอง เออ มันสิลงวาง ลงวางกลางพอดี
แล้วก็
เกี่ยวลุ่ม
ข้ามสาม
เออ ข้ามสาม ยกสองอีก
ยกสองอีก
แต่ว่าเกี่ยวลงลุ่ม
เออ เดินเส้นหลัง บอกเขาเจ้าของท่านเดินเส้นหลัง
บัดนี้
ก็เดินหลังอีกคือ
มาเดินหลังอีกแม่นบ่
เออ
เออ
นี่
เออ ข้ามสาม หนึ่ง สอง สาม
ข้ามสาม
เออ ก็ลอดมานี่
ยกสอง ข้ามสาม
เออ
ยกขึ้นสองเส้น แล้วก็ข้ามสามมายกขึ้นอีกสอง
สองเส้น
เออ ยกขึ้นอีกสองเส้น
หมายว่าเส้นที่เดินหั้นสองก้าว สองเทื่อ
เออ เนี่ย
สมมติว่าเส้นนี้เส้นหลังสุดเนี่ยเนาะ
เออ เดินมา เส้นหลังสุด เดินไปเรื่อย
เออ ลงมา
แล้วก็มาข้ามสาม แล้วก็มายกสองอีก
เออ แต่ว่าเกี่ยวลงทั้งลุ่ม
เกี่ยวลุ่ม
เออ
นี่ก็คือการเกี่ยวลงลุ่ม
เออ ข้ามสาม
ข้ามสามยกสอง
แล้วมันสิลงวางตอกพอดี
เออ นี่ก็ที่ข้ามสามยกสอง
เออ เกี่ยวลงลุ่ม
เกี่ยวลงลุ่ม
เออ เอาซ่าๆ เอาซ่าๆ อย่าเอาไว เอาซ่าๆ เออ สาม
สามแล้วเนี่ย
เส้นหลังสุด เออ
เออ
อันนี้คือวิธีสานปลอกห้า
เนี่ย
เออ เกี่ยวลงลุ่ม
ยกข้ามสาม
จาก อันนี้นับมาสามเนาะ เออ นี่เนาะ
สาม
เออ สาม
สาม
ลอดสอง ลอดสองมาลงวางเลยบัดนี้ ลงวาง
เนี่ย ลงวาง
วางตอก
เออ วางตอก
เออ
แล้วยกสอง
เออ ข้ามสามแล้วมายกสอง
เออ
เออ เอา
นี่ก็ข้ามสามเนี่ย
เออ นับมาสามมึงดู
เออ เนี่ย ยกขึ้นสองแล้วเนี่ย
เออ
ตอก
อันนี้คือสานปลอกห้า ถือมันสิลงวางตอกสองเส้นนี่พอดี
เออ มันสิไปถืกช่องว่างพอดี
เออ ช่องว่างพอดี แล้วมาเกี่ยวลงลุ่ม
เออ มาเกี่ยวลงลุ่ม ยกขึ้น
แล้วยกสอง
เออ
แต่ว่าเกี่ยวลงลุ่มนี่ต้องข้ามสาม แล้วค่อย เออ แล้วก็ยกสองเลยเนาะ อันนี้ก็ข้ามสาม
เออ ข้ามสามตัวนี้
เออ แล้วก็มายกสอง
นี่
เออ
มันสิเป็นถักแล้วเด้ มันสิเป็นถักปอกแล้วบัดเนี่ย
เออ เอาเส้นใดเส้นหลังอ่ะ
เนี่ยเส้นหลังละเส้นหลังล่าสุดตัวเนี้ย
เอานับมาบัดเนี่ยข้ามสามมันสาม
ข้ามสาม
ข้ามสามแล้วมาลอดสองลอดสองมันลงหม่องใดเบิ่ง
มันลงข้ามสามอีกข้ามสามอีก
จับยกอันสองเส้นที่มันลอดน่ะขึ้นอยู่
นี่
บ่สองเส้นตอกสานแหม
นี่
นั่นแหละ สิลงวางหันพอดีแม่นบ่
สิลงมากสิเป็น สิลงวางนี่พอดีเนี่ย
แล้ววันนี้สิเกี่ยวพี่บัดเนี่ยเกี่ยวลงลุ่มบัดเนี่ย
เกี่ยวลงลุ่ม
ข้ามสามแล้วลอดสองคือกัน
นี่ตัวนี้คือกันเนี่ยตัวนี้เดินเส้นหลังอย่างเดียวเดินหลังอย่างเดียว
แต่ว่าเดินเส้นหลังอย่างเดียวแต่ว่าเดินสองเก้า
ดึก ยกสองเทีย ยกเทียหนึ่งข้ามสอง
ข้ามสามลอดสอง
ข้ามสามลอดสอง
อันนี้คือ วิธีสานปลอกห้าเฮ็ดให้เบิ่ง เฮ็ดให้เบิ่งให้เห็นจ้อๆ สิได้เข้าใจ เส้นสุดท้ายนี่คือเส้นสุดท้ายข้ามสามมาลอดสองลงวางกลางตอกสองเส้น แล้วก็เกี่ยว
มันเป็นช่องว่างอยู่หัน
วิธีก่อก้นก็ สานไล่ขัดธรรมดาเนาะ
สานไล่ขัดธรรมดา
สานไล่ขัดธรรมดาแล้วก็ใส่ไม้ขัดก้น แล้วก็ ก่อกระบะมืดขึ้นมา ประมาณ3 นิ้วเนาะ กระบะมืดคือสิบ่ยากอันไล่ขัดคือสิเฮ็ดเป็นอยู่ ผู้ใดก็ได้ สิไล่ปอกหานี่ก็คือเฮ็ดให้เบิ่งนี่ล่ะ หวังว่า FC ก็คือสิเข้าใจตามนี้
ปองหาคันนับเส้นตอก ให้มันได้17เส้นแต่ละข้างนะคันเฮ็ดของ
โอ้ของปอกห้านะแม่นบ่
17เส้น แต่ละข้างต้องบอกเขาเจ้าจังซั่นพร้อม
ตอกสั่งตอกอัดยั่งมันเนาะบ่
ตอกย่างมันข้างละ 17 เส้น
รวมถึง รวมถึงเฮาอันแนบข้างมันแล้วนะแม่นบ่เฮาเสริมมันตอกแล้วนะ สานขึ้นไปเรื่อยๆก็ สิสานแบบเก่าตลอดจับเส้นหลัง ก็ลอดสองลอดสองมาแล้วก็เกี่ยวลงลุ่ม แล้วก็ข้ามสามมาลอดสองอีกคือเก่า
คันอยากให้มันก้นใหญ่บอกเขาเจ้าพร้อมคันอยากให้มันหน่วยมุ่นแบบของตัวแม่ก็ดึงแก่มันบอกเขาเจ้าเนี่ย มาหอดแก่มันมือเงียนแก่มันออกจังซี่
วิธี อันนี้อยากให้มันเป็นของตัวแม่แม่นบ่
มันจะเป็นของตัวแม่
ของเตี้ยของปุ้ง
ของเตี้ยของปุ้ง
โอ้ คันเฮาบ่ดึงแจนี่ปล่อยมันกลมขึ้นไปเลยมันสิเป็นของตัวผู้
มันจะเป็นของตัวผู้สูง
มันเป็นของสูงของน้อยสูงมันสิบ่งามเนาะ บ่ได้ส่วนมัน
มันจะผสมส่วนมันปานใด บอกเขาเจ้าว่าต้องให้มันพีก
เอาคนเอาก็
เนี่ย
เนี่ย ปลอก5 เวลาก่อก้นให้ได้ตอก เอาซี้มึงก่อนตัว ตอก 17 เซน ตอกยั้งมัน
17 เซน ตอกยั้ง
รวมถึงเฮาเอาใส่คู่นี่แล้วเนี่ยแม่นบ่
เออ เอาใส่คู่นี่แล้ว เป็น
นับมาเลยเนี่ย เออ นับมา นับมา นับมา
ได้ 17 เซน
เออ ให้ได้ 17 เซน
เออ
เออ ซ้อนตอกพร้อมเรียบร้อยได้ 17 เซน
เออ
เออ ก่อธรรมดาสิก่อ 15 เซน
เออ
บัดนี้เฮามาซ้อนตอกทั้งข้างมันนี่เป็นคู่นี่
เออ
รวมแล้วเป็น 17 เซน
เป็น 17 เซน
มาสานปลอก5 มันสิถืกเลย
มันสิถืก บ่มีผิด
โอ้ อันนี้คือเคล็ดลับของมันเนาะ นี่ก็ได้เนาะ
เออ
อ๋อ ตอกสานนี่ก็คือ 5 เซน
5 เซน
ชุดละ 5 เซน
ชุดละ 5 เซน
เออ สานไปนะ เสียบตอกก็ให้ห่างกัน อัน วางสองเนาะ
เออ ข้ามสอง
ข้ามสอง ตอกยั้ง 2 เซน สอดตอกอันสานเส้นหนึ่งเวลาเสียบนะ แล้วก็เส้นสุดท้ายของตอกสานหั้นเดินก่อน ข้ามสามลอดสอง เวลาลอดสองมา เดินก้าวที่สองก็คือข้ามสามอีก แต่ว่าลอดสองเกี่ยวลงลุ่มบัดนี้ เกี่ยวตอกลงทางลุ่ม มันสิถืกเลย อันนี้จับเส้นสุดท้ายเด้อบัดนี้ เออ อันนี้เส้นสุดท้ายนะ ข้ามสาม เออ มาลอดสองลงวาง
ลอดสองลงวางก็ยก
เออ แล้วยกเกี่ยวลงทางลุ่ม
เออ
เออ ข้ามสามอีก มาลอดสองอีก นี่คือสานปลอกห้า แล้วก็กลับมาเดินเส้นทางหลังอีก เส้นสุดท้ายตลอดเนาะ สำคัญก็คือตอกยั้งตอกซั่งมันนี่ต้องสานข้างละ 15 เซน แล้วอันเฮาเสริมตอกเข้าไปอีก
ข้างละสอง
ข้างละสอง มันสิเป็นข้างละ 17 เซน ตอกยั้งมัน มันสิได้มาสานปลอกห้า
แล้วมันสิถืกไปเลยตลอด
เออ ถืกไปเลยสิบ่ผิด
แล้วมาสักกาวแล้วก็ถืกไปเลย บ่มีผิด สักกาวก็คือกัน นอนสอง เดินกลาง สักกาวได้เดินกลาง
เออ
มึงสักกาวจังว่าก็เจ้าเบิ่งก็ได้
บัดสักกาวก็เบิ่งใหม่อีกเทื่อนึง
เออ
นี่ปลอก
เขาเอิ้นไพรกาว เออ อันนั้นน่ะ 3 เซนตอก
เวลาสานออกมาแล้วลายมันก็สิเป็นลักษณะนี้ ลายปลอกห้า เส้นตอกก็สิอยู่ช่องห่างกันส่ำนี้ เวลาสักใหม่ เฮาเสียบใหม่ก็สิอยู่ห่างกัน 2 เส้น อันนี้เฮาสานมาแล้วมันก็สิอยู่ส่ำนี้ นี่คือปลอก5 ลายมันก็สิออกมาประมาณนี้ ก้นก็สิอยู่ส่ำนี้ ประมาณนี้ ซ้อนตอกก็คือเป็นแบบนี้ วิธีซ้อนตอก นำมุมนำแจนะ
ต่อเส้นตอก เฮาต้องจ่งให้มันไว้ตัด
โอ้ ต่อเส้นตอก วิธีต่อตอกเนาะ
เออ เฮา
ต้องจ่งส้นไว้ให้มันยาวแด่ ไว้ให้ตัดติ
เออ ไว้ให้เฮาตัดเอา มันจั่งบ่ของ บัดเวลานั้นมันจั่งบ่ของ
โอ้ เฮาต่อแล้ว แล้วเฮาก็ตัดออก
เออ มันได้สุตอกใหม่ตัวนี้ มันตอกมันแข็งแล้วมันสิเข้าเลย
แต่ว่าของนี่ข้อยคิดว่ามันสิแข็งคักอยู่นี่ เพราะว่ามันตอกแข็ง ตอกสานแข็ง อย่างสานแล้วแล้วน่ะคือนั่งเซยพุ้นแล้วนี่ สานไปก็คือเก่า เดินเส้นหลังคือเก่า
เดินหลังคือเก่า มันสิต่อก็เดินหลัง
เดินเส้นหลังแล้วก็เกี่ยวลงคือเก่า
แล้วก็ยกเกี่ยวลง
เออ จัก บัดนี้เป็นรูปเป็นร่างเข้ามาแล้วเนาะตู้ สิเข้าแล้วบัดนี้ สิเริ่ม เพิ่นสิเริ่มไพกาว แม่นบ่
เออ สักกาวบ้าน
สักกาว
ประเพณีบ้านเฮาฮ้องสักกาว เอิ้น ทางอื่นเขาอาจสิเอิ้นไพกาว ก็ว่าบ่ได้ มันเว้าต่างบ้านต่างเว้าต่างภาษากันแน่
แต่ว่าไพกาวมันสิแตกต่างกับปลอกห้าก็คือ ไพกาวนี่สิมีแค่สามเส้นตอกสานนะแม่นบ่
เออ มีแค่สามเส้น
สานไปสามเส้น ปลอกห้ามันสิสานห้าเส้น ไพกาวสิสานสามเส้น สิแตกต่างกันหม่องนี้ บัดนี้เป็นวิธีซักกาวใส่ตู้กาวนี่เฮ็ดแบบใด ตอกมันสิอยู่จังไดอยู่คือกันบ่เสียบคือกันบ่
เออคือกันนี่ล่ะเสียบสอง ยกขึ้นบัดนี้ยกขึ้นสาม
เดินแต่ว่าเดินเส้นกลางแม่นบ่
เออเดินเส้นกลางที่แรกนะบัดนี้ก็เดินเส้นท้าย
เออ
ท้ายแล้วก็มาลงกลางคือเก่าแม่นบ่เนี่ย
ท้ายแล้วก็มาลงกลาง
แล้วก็เดินเส้นนี้ละ
กลางอีกเดินสองก้าวคือเก่าแต่ว่า
เดินสองก้าว
ข้ามสามลอดสาม
เออข้ามสามลอดสาม
เนี่ยบัดนี้เป็นการซักกาวข้ามสามลอดสาม
นี่
มันสิเป็นการเดินเส้นกลางก่อนตลอด เดินเส้นกลาง เดินเส้นกลางไปแล้วก็มาเดินเส้นท้ายบัดเนี่ย เดินเส้นท้ายไป มันก็เดินสองก้าวคือกันตัวซั่นน่ะว่าไป
ก็เดินสองคือกันนั่นล่ะ
เอา
แต่ว่าอันนั้นมันปอกหาเฮามันเดินสองก้าวคือกันแต่ว่ากันสองก้าวมัน
มันนั่งลอดสองอันนั้นน่ะเนาะ
มันลอดสอง
อันนี้มันลอดสาม
มันมาขัดไว้อันนี้ข้ามสามยกสาม
ข้ามสามยกสามอันนี้คือไพ่กาว
ออกซุ้มเส้นสุดท้ายแล้วก็มาเดินเส้นกลางโลดให้มันเหลือสามเส้นก็เหลือไว้หัน
แล้วก็เดินไปเลย
แล้วก็เดินไปเลย
ในอันนั่นที่ตอกเฮามันยังยาวแม่นบ่
เออ
บ่แม่นเฮาว่าคันตอกเฮาสุดเบิดพอดีเฮาก็มาเริ่มเสียบใหม่ก็สิเป็นเสียบห่างกันสองเส้นสองนั่นคือเก่า
นอนสองนอนสองมาน
อนสองคือเก่าเสียบห่างกันสองเส้นตอกยั่งเสียบเส้นหนึ่งเนาะ
เออ
บัดนี้เวลาขยับเดินที่แรกนี่เดินที่แรกสุดนี่ที่แรกอีหลีนี่ก็คือเดินเส้นกลางก่อน เดินเส้นกลางไปก้าวหนึ่งแล้วก็กลับมาเดินเส้นหลัง กลับมาเดินเส้นหลังแล้วก็
ตกวางกลางคือเก่า
เออเดินเส้นหลังแล้วต้องเดินสองก้าวคือเก่าบัดเนี่ย สิเป็นสิลักษณะแบบนั้น เราสิเดินสองก้าวไปคือเก่าแล้วก็กลับมาเดินเส้นหลังคือเก่า เป็นเดินสองก้าวคือเฮาเดินเส้นกลางตั้งแต่ที่แรกเสียบตอกไม้เท่านั้นเนาะแม่นบ่
เออ
เดินเส้นกลางไปก้าวหนึ่งข้ามสามลอดสามกลับมาเอาเส้นหลังแล้วก็เดินเส้นหลังตลอดบัดนี้แต่ว่าเดินสองก้าวคือเก่าแต่ว่าเป็นการข้ามสามลอดสามตัวนี้กาวตัวนี้ไผ่กาวตัวนี้มันสิเฮ็ดขึ้นไปจนทะผองของแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
เออ
จนแหวปากของแล้วพุ่นละจังค่อยสิอันถือว่าแล้วไผ่กาวนี่บ่ได้เปลี่ยนลายใหม่บัดนี้เอาไผ่กาวนี่ไปตลอดเนาะ
อันนี้เอาไปตลอดเลย
อันนี้เป็นไผ่กาว เดินเส้นกลาง เดินเส้นหลังตลอดคือกัน ต่อมาแต่ว่าหังเดินสองก้าว แต่ว่าหังเป็นการลอดสามข้ามสาม
บอกเขาเจ้ากันเฮียนสานอย่าฟ้าวตัด มันสิกาเส้นตอกบ่ถืก มันสิกาตอกบาดเฮาเข้าเฮา บาดเฮาเข้าคอมัน บาด
ตอกยั่งน่ะติ
มันสิกาบ่ถืก ซื้อเขาใบละเท่าใดละกระทะ
โอ้ ใบหนึ่งก็แพงกันละเนาะ
บัดไปขายได้เท่านั้นแม่นบ่
มันเปลี่ยนออก
กระทะ 10 ล้อมันแตก
บ่แตก แต่ว่าหังเปลี่ยนออก มันอันนั้น มันฮูมันลึง
ฮูน็อตลึง
อันนี้คือขั้นตอนการ
แหวะปาก
แหวะปาก แหวะปากนี่เป็นไพกาวเลยเนาะ
ไพกาว
ไพกาวตลอด จนกว่าแหวะปากแล้ว จนขึ้นขอบปากพุ้นแหละ สิเป็นไพกาวไปจนตลอด ที่ม้วน
เพราะว่าม้วนหากมันได้ไปให้ดอก
ขึ้นอีกจักสองรอบ ไม่สามรอบไม่ตอก ก็สิเป็นตาเอาเนาะ ม้วนก็สิม้วนกวดครัว มื้อนี้บ่ได้ม้วนดอก มันค่ำแล้วฝนก็ตก เป็นมื้อหน้า เอาบัดนี้ขั้นตอนสิม้วน สิม้วนกวดครัว เพิ่นนี่เพิ่นต้องตัด
ตัด
ตอกยั่ง
ตอกยั่งให้มันพอดี
ตัดตอกยั่งออก กะให้มันพอดีเนาะ
กะให้มันพอดีม้วนแล้วมันได้
กะให้พอดี อันนี้มันอยากยาวโพดเนี่ยเนาะ
มันสิได้เต็งเส้นเสียกไว้ เสียกสิได้เต็งเส้นตอกไว้ ต่อไปเฮาไปเต็งไปเรื่อยๆ เต็งไปทุกเส้น เฮาสิเต็งไปทุกเส้นนั่นต่อไป
นี่เพิ่นตัดออก ตัดออกให้มันได้พอดีระยะมัน อันตัดออกแล้วมันสิประมาณนี้เนาะ ตัดออกแล้วให้มันเหลือสั้นประมาณนี้ ตอกยั่งมัน เหลือสั้นประมาณนี้ เอาวันนี้วิธีม้วนกวดครัว
มันบ่ได้คุ้มค่า
ม้วนกวดครัวก็
เอาเงินหมื่นโล
แทงด้ายแทงเข็มเข้าไป
8,000 9,000 นี่ล่ะ
แม่มึงดับเป็นคนจังซั่น
เขาได้หมื่น เอาพ่อมึงได้ 6,000 ของพ่อมึงนะ ของแม่ปามึงได้ 4,000
บิดบ่ตัว
บิดเส้นตอกแล้วก็
บิดเส้นตอก
แล้วบิดตอกแล้วเฮาก็เอามือเฮานิ้วหนึงเนี่ย นิ้วนี้ นิ้วนี้แล้วเฮาสิเหน็กลงทันทีเนี่ย
เหน็กลงไป
นี่มันสิเข้าในช่องว่างของมันโลด ก็สิพอดีเนี่ย แล้วเฮาสิบ่เห็นส้นตอก
อันนี้เขาเอิ้นม้วนกวดครัว
ม้วนกวดครัว
แล้วก็เสียบเกี่ยวลงลุ่ม
มันก็เป็นตัว
แล้วก็เสียบเกี่ยวลงลุ่ม ดึงมา
มันมีเรียนจะของลูกอยู่
แล้วก็บิด บิดตอกแม่นบ่บัดนี้
บิดตอก
เส้นต่อไปนี่ บิด บิดปั๊บ
บีบ
บิดขึ้นไปหาเจ้าของเนาะ
เออ
แล้วก็บีบปั๊บลงหั่น แล้วก็เอาเชือกทับไว้
เอาเชือกทับ มันสิเต็งไปทุกเส้น
เต็งไปทุกเส้นทุกเส้น นี่คือเอิ้นม้วนกวดครัว พี่น้อง FC ที่อยากเบิ่งม้วนกวดครัวกะ
นี่บิดมาจังซี่
บิดไปจังซั่น
แล้วก็คมเต็งลง
แล้วก็คมเต็งลงมานี่ มันสิลงวางกันพอดี
มันสิลงวางช่องกลางมันพอดี แล้วมันสิแน่นแข็งกว่ากัน
อันนี้คือม้วนกวดครัว ที่พี่น้อง FC สนใจอยากเบิ่งม้วนกวดครัว
แล้วก็สนใจการวิธีสานก็แนะนำให้ไปแล้ว
วันนี้ก็บิด บิดตอกปั๊บ แล้วก็กดลง การม้วนกวดครัวเนาะ ม้วนกวดครัว
มันจังถ่ายมันแล้ว เอาให้เขาเจ้าถ่ายเบิ่งสันหลังมันพุ้นน่ะ
อันนี้ก็สิเป็นไปลักษณะนี้ คือพับทับกันทับกันไปเนาะ
เออ เส้นตอกที่ทับกันไปหมดตลอดเลย แล้วมันสิบ่เห็นเส้นตอกกันที่เฮาตัดต่อไป
ตอกที่เฮาตัดแล้วเฮาบีบทับกันลงไป
มันสิเต็งกันไปเรื่อย
บัดนี้เอามือนี่ออกก่อนบัดนี้ เนี่ยมันสิเป็นจังได๋
นี่
จับตั้งขึ้นจังหน่อย มันสิเป็นลายแบบนี้ ไปจนรอบจนกว่าสิแล้ว สิเฮ็ดจังซี่ไปตลอด
ค่อยกินละตัว
ม้วนกวดครัว อันนี้คือม้วนกวดครัว คันออกมาแล้วมันสิเป็นลักษณะนี้ คันแล้วล่ะ อันนี้คือม้วนกวดครัว
มาเอาอันเอ็นเข้ามา
บาดนี้หั่นกี่อัน ถักจูงนางบาด
อัน FC ที่อยากเบิ่งม้วนกวดครัวก็เฮ็ดให้เบิ่ง แล้วก็ขั้นตอนการเฮ็ด แล้วก็ม้วนออกมามันสิเป็นจังซี่ ถักจูงนางนี่เพิ่นสิแทงออกมาตั้งแต่ทางใน แทงออกมาแล้วก็ป้อนลงไป ป้อนลงซ่าๆ ซ่าๆ ป้อนลงไป แทงลงไป ยิงมุมเป็นสี่ สี่มุมแม่นบ่ ให้มันไขว้กันสี่ เนี่ย เดี๋ยวเบิ่งกัน แล้วบัดนี้แทงขึ้นมาใส่บัดนี้
แทงฮูเก่า
แทงฮูเก่าขึ้นมาอีก แล้วก็แทงฮูเก่าขึ้นมาอีก นี่คือวิธีถักจูงนางหรือถักจั้ง ที่ FC เพิ่นอยากเห็นอยากรู้จัก
อันนี้คือก่อ
เอานิ้วมือ เอานิ้วมือมันบัง อันนี้คือการก่อเริ่มต้น แล้วก็แทงถัดมาหน่อยนึงแม่นบ่ แทงเส้นตอก เพิ่นสิบ่าเส้นตอกแทง ซ่าๆ ปึ๊บ แล้วแทงขึ้นมาใส่บัดนี้
แทงขึ้นเฮียงกัน
เฮียงกัน แทงเฮียงกัน ถัดกันขึ้นมา แล้วก็แทงตาต่อไปอีก แล้วก็ป้อนขึ้นฮู แทงลงไปแล้วก็ป้อนแทงขึ้นมา คู่กันแล้วก็ไปแทงลงทางนั้น บัดนี้สิไขว้กันตลอดจังซี่แม่นบ่บัดนี้
ไขว้กันไปจน
จนเท่าพองสุด ไขว้กันไป มาแทงตาถัดไป แต่ว่าถักจูงนางนี่ก็มีหลายวิธีอยู่ แต่ว่าบางคนเพิ่นก็บ่ถักแบบนี้ แต่ว่าอันเจ้านี่เพิ่นถักแบบนี้แบบสวยงามนี่คือถูกต้องที่สุด แต่บางคนเพิ่นก็ย้านเปลืองด้าย เพิ่นก็บ่ถักแบบนี้
ถักแบบนี้เป็นเปลืองด้าย
เพิ่นว่ามันเปลืองด้าย ถักแบบนั้น
บอก
แต่ว่าความทนความสวยงามนี่มันสิอยู่กับตัวนี้ มาตรฐาน อันนี้คือถักจูงนาง FC เบิ่งหวังว่าคือสิเข้าใจ เอามาฮอด อย่าเอามืออันงุ้ม ขั้นตอนมาสุดท้ายบัด ขั้นตอนสุด
มาวางให้ท่านนี้เลย
สีฟ้าหน่อยหนึ่ง
อยู่นำรถขายหอมนะ เพราะมันบ่ทันได้ซื้อจักเทื่อ
บ่เอิ้นเขาเนาะ
เขาเจ้ามีเงิน ซุมนั้นน่ะ เว้าบ่ได้ดอก
โอ้ อยากซาแด่เด้อ บ่เห็นหู
แล้วก็มี แล้วก็เอาอัน
ซ่าๆ ละดี
แบบมาให้
แม่นบ่
แล้วก็สอดลงไป
กูเห็นวางอยู่เนาะ กูได้ยินว่ากูว่า
สอดเกี่ยวขึ้น
ไปนะบ่นะ ทำก็ท่ออันป้าโอเพิ่นหั่น
เอาเด้อบัดเนี่ย บัดสิจอดเนี่ย เอาลงฮูเก่าเนี่ย
ลงฮูเก่าหั่นบ่
เนี่ย เอาลงฮูเก่า
มันก็มาส่ง
ลงฮูเก่าแล้วก็ขึ้นนี่
ขึ้นฮูเก่า ซ้ำสองเทื่อ
หม่องจอดนะ
แล้วก็มาสอด
สอด
สอด
ขายเป็นพวกของเครื่องมือพยาบาล เครื่องมือของใช้ในโรงพยาบาลแม่นเบิด
คลินิกโรงพยาบาลมันแม่นเบิดนะ พวกยูกพวกยาเอา
ไปเบิด ภาคใต้เพิ่นก็ไป
อ๋อ เป็นจังซี่ อันตอนเฮาสิแล้วแม่นบ่ เอาแค่นี้แล้วก็ตัดเลย
บัดนี้ก็ตัด บ่ให้เห็นส้น
บ่ถ้าตอกจุ่มน้ำก็มันจะแตก
งาใส่ปลาค่อวะเนี่ยตู้
ใส่ปลาค่อสองกง
ใส่ปลาค่อสองกง
มันใส่ปลาค่อกงเดียว ใส่ปลาค่อกงเดียวนี่ได้สาน ได้สานลายขัดลงมา พับตอกซื่อๆ อันใส่ปลาค่อเส้นเดียว
คันงาเอียนงอนผัดไปเอาเนาะ อันนั้นน่ะเนาะ
ไปเอา
กงเดียว แล้วทั้งลุ่มไปเอา
ไปเอา
นี่คืองาขั้นตอนใกล้สุดท้ายแล้ว
เข้าไปหาน้อง
สุดท้ายก็ งาใส่ปลาค่อก็เรียบร้อย
เอา ตื่นไวแท้
งามสมบูรณ์แบบ จับยกขึ้นด้วยตัว งามบ่ของ เออ อวยพุ่นอวยพี้ดู จัง หรืออันนั่นก็แล้วเรียบร้อย ถักจูงนาง ในคลิปนี้ก็เฮ็ดให้เบิ่งเบิดซุอย่าง ตั้งแต่เริ่มเสียบตอก ปอกห้า เสียบตอกกาว แล้วก็อิหยังก็อีกอะ ม้วนกวดครัว แล้วก็จูงนางก็ถักให้เบิ่งตาม FC ที่ขอมาในคลิปนี้ อาจสิยาวแด่ เฮ็ดให้ครบวงจรเบิดสู่สิ่งสู่อย่าง จบออกมาก็เป็นจั่งซี้ละของก็ได้ เอา ฝาก FC ผู้ใดนั่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเอ้ย คันสนใจแนวใดก็ว่ากันมาใหม่อีก คลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ